What? แล้วมันจะยืนทำไมตั้งนานเลยอะไรกัน แต่แบบเซอร์ไนท์ดาวทอง attack เวทอะ ไม่ใช่ประเด็นคือเซอร์ไนท์ทุกคนไปย้อนดูเซอร์ไนท์ attack เวท เออเซอร์ไนท์ว่าเซอร์ไนท์ attack เวทเซอร์ไนท์ดาวทอง attack เวท มันเล่นมาได้ยังไงวะ ตัดตัวนี้แล้วไปตัดป่าเขา ไปแย่งป่าอีกเออ เหนื่อยใจแท้ โอ้ โอ้โหแม่งคนละตัวนะบันกีฬาคนละตัวแต่วิธีเล่นแม่งเหมือนกันเลย เนี่ยแม่งเหมือนกันเลยอะไรวะ โอ้ยน่าเบื่อวะ ใครจ้างมึงมามึงใครจ้างมึงมาโยนเกมให้กูวะกูอยากรู้ หรือมันหรือมีใครจ้างแบบ หรือมีคนจ้างเยอะวะฮะผมเจอบันกีฬาอย่างนี้สองเกมละ เอาแต้มก่อนสามสิบแต้มก่อน ทำไมเราแบบไม่เจอเพื่อนร่วมทีมที่มันดูแบบ เหมือนคนที่ไม่ได้มาโยนบ้างหรอผมแบบรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเหมือนเราเจอแต่คนที่ตั้งใจมาโยนเว้ยแบบทุกเกมเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมอคติไปเองหรือเปล่าวะ สวย อ้าวเวรกรรม What? แล้วมันจะยืนทำไมตั้งนานเลย ข้างบนเขายังสู้กันไม่เสร็จอีกแล้วนะ รอก่อนแล้วกันครับเล่นตอนนี้มันเสี่ยงเกินอะ ยามิมาอีกแล้ว ข้างบนมันตีกันนานจังวะ โอ้ ข้างบนยังไม่เสร็จกันอีกเหรอ เขาตีเขาตีกันตั้งแต่เจ็ดนาทีเลยเนี่ย โอ้ อะไรกัน ยังไม่จบอีกเหรอ What อะไรวะ แม่งตีโอ้โห โอ้ยเหนื่อยจังเลย <laughs> ทำไมมันไปกันไม่คือเรามีเซอร์ไนท์เรามีบันกีมันก็ควรโอ้ ติมึง fight กันทั้งเกม damage มึงสองหมื่นแปดบันกีลาดกูถามจริงมึงทำอะไรกันมึงทำอะไรอยู่เลนบนมึงลำวงกันเหรอฮะวอดทำอะไรกันเนี่ยโอ้ไม่เข้าใจเลยเลนบน อ๋อ แม่ง fight กันทั้งวันโอ้โหรีเฟียแปดรีเฟีย damage เก้าพัน แม่งพอกันเลย เล่นเกมเหมือนเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอนั่นดิ เล่นบนมัน fight กันไม่เสร็จแล้วผมก็แบบไอ้ผมก็แบบมันก็น่าจะเอ้ยไม่จบก็น่าไม่น่าจะโถมไปนะทำไมเอะอะบันกีกูเดินไปอีกแล้ววะแล้วพอบันกีพลาดปั๊บมันก็โถมมาแบบไม่คิดจะฟาร์มกันเลยหรือยังไงเนี้ย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ